ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมน้ำปิงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สร้าง map Jurassic Craft นะครับ มาสร้างนะครับก็ผมได้ลง mod ใหม่ไปนั่นก็คือ นี่ mod ไดโนเสาร์นะครับ แต่มันไม่สามารถคืนชีพไดโนเสาร์ได้นะครับ mod นี้ ก็ สร้างกันเลย ก็ ทางเข้าผมจะยังไม่สร้างนะครับ ผมจะมาสร้างตอนที่ผมเล่นนอกรอบเนาะ อย่างแรกเลย หาแป๊บหาตรงนี้ก่อนเลย ก็ ตรงนี้คือทางเดินใช่ไหมทุกคน โอเค ตรงนี้เป็นทางเดิน ผมจะ ใช้เป็นนี่ละกัน ผมจะใช้บทที่ผมใช้ในแมปเอาชีวิตรอดนะครับ โอเคมา ก็มาเริ่มเหมือน ตัวแรกเหรอ ไม่รู้อ่ะทุกคน จึ๊บจึ๊บ เอากรงประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โดโด จึ๊บ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง จะได้สวย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค 3 4จากนั้นก็วาง เลยละ จึ๊บจึ๊บโอเค ก็จะได้อย่างนี้มา อย่างนี้ละกัน จึ๊บ ปึ๊บ โอเคหูทีเล็กเกิด เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห ทีเล็ก ผมขอปรับเลยแล้วกัน ให้เป็นโหมด นี้ ไม่หายอ่ะ จึ๊บ ฮึบ เอ้า วางไม่ได้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ป๊าบ โอเค อย่างนี้ น่าจะได้ ปั๊บ ปึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย เดี๋ยว ทีเล็ก มาไง ทีเล็ก ออกไป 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 ไม่ว่าจะมอดไหนไดโนเสาร์แม่งก็เสียงดังทุกมอด ก็ขออภัยกับความหยาบด้วยนะครับ โอเค คงตามใจฉบับ อยากได้กรงแบบไหนบอกเลยทุกคน เดี๋ยวจัดให้ ปั๊บ ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็วางไปเลย ที่จริงผมจะลงมอดประตูด้วยนะ แต่ไม่เอา ขี้เกียจหามอด จึ๊บ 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 กรงแรกต้องเป็นสัตว์กินเนื้อ โอเค ปึ๊บ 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 ขอตัดไปตอนที่วางรั้วเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็วางรั้วเสร็จแล้วนะครับทุกคน ดู ก็ได้นะ ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ทุกคนได้อยู่ ปึ๊บ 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 เอาแถวนี้เป็นบ่อน้ำละกัน ปึ๊บ ปึ๊บ น้ำอยู่ไหน น้ำ น้ำอยู่ไหน ผมหาน้ำ อ๋อ อยู่นี่ ก็รอ ก็รอ ผมจะไม่ใช้ต้นไม้แล้วกัน ผมจะใช้เพียงแค่หญ้า โอเค เฮ้ย แมงป่อง แมงป่องโบราณ มันปีนได้ด้วย เรียกแมงป่องโบราณนะทุกคน แมงป่องโบราณนะทุกคน เอาปะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วมันอันไหน อันไหนอะ อันนี้เหรอ น่าจะ ปุ๊บ ตัวอะไรอะ ไม่รู้อะทุกคน ตัวอะไรดี สร้างกรงแล้วลืม อันนี้เหรอ ไม่รู้อะทุกคน ขี้เกียจอ่านชื่อด้วยเนี่ย นี่แมงดา ตัวอะไรอะ ไม่รู้ มันคือตัวอะไรอะ เก็บก่อน หาไม่เจอ จัดการมันดิ จัดการมัน จัดการมัน อยู่ไหนวะ แมงป่องอะ แมงป่อง แมงป่อง ผมนี่หาไข่มา 5 นาทีแล้วนะ อะไรอะ มีสีม่วง ตอนนี้แล้วกัน ไข่สุดท้ายละ ไอ้เข้ โอเค ไอ้เข้ได้เลย ไอ้เข้ ป้าบ ไอ้เข้ ผมจะลองปรับเป็นกลางคืนดูดิ มันจะนอนหรือเปล่า มันไม่นอนอะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัว ได้ไอ้เข้นะทุกคน ผมได้ไอ้เข้ คิดดูดิ ก็คลิปนี้ผมว่าน่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ก็คลิปนี้ขอให้ถึง 500 ไลค์นะครับ แชร์ให้คนอื่นดู แชร์ให้ปู่ย่าตายายดู อาน้าลุงให้ดูนะครับ ก็ขอให้ถึง 100 ไลค์นะครับ ก็จะมาต่ออีกนะครับ ก็นี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ